สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่รถอยู่ในช่องน่ารักนะ Channel นะคะ วันนี้ค่ะแม่รถตื่นเต้นที่สุดเลยนะคะพอแม่รถมาเจอคุณชัชชาติ แล้วก็คุณอนงค์เพชรทัศน์
เรียนที่ครูเวรประจำวันได้เลยนะคะ
ถ่ายได้ไหม
ขอขออนุญาตได้ได้ท่านใจดีออก
ตอนนี้นักเรียน
ท่านน่ารักมากๆเลยทุกคน
หนึ่งนะคะ
ถ่ายได้ไหม
ได้ได้ เข้าไปนะเข้าไปนะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ถ่ายไหมถ่าย
อ้วนอ่ะ ตื่นเต้นดีใจ
ตอนนี้นักเรียนป
เพราะว่าเป็นเรื่อง
เข้าไปเข้าไป
ค่ะมารับลูก สองสาม เต้ อ่ากับลูกน้อง
ได้ครับพี่มาครับ
ท่านนะคะ
เอานะครับ
ท่านน่ารักมากๆทุกคน
นี้นะคะ
หนึ่งสอง
แต่งงานด้วยชุดลูกเสือยุวกาชาดนะคะ น้องโฟกัส
เรื่องได้ที่หนูดีใจมาก
หนึ่งสอง
ดีใจมากไม่คิดว่าจะได้เจอ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะหนูดีใจมากเลยค่ะที่เราได้
น้องดีหนึ่งทับสี่ค่ะผู้ปกครอง
ไปไปรับลูก ตอนนี้นะคะแม่รถตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคนแม่ได้ถ่ายรูปกับสกคุณอนงเพชรคุณอนงนะคะ แล้วก็ท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะแม่รถตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะโอ้ยดีใจ เราดีใจที่ได้เจอตัวจริงท่านนะคะท่านใจดีมากเลยค่ะทุกคน
ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจในการทำงานของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวิชากรสำนักงานเขตดินแดง สำหรับผู้ปกครองทุกท่านที่เดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้พบกับท่านว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่วันนี้ท่านได้ออก
ตอนนี้นะคะแม่รถ ไปไหนลูก ไปถ่ายรูปกันแล้วไปตองตอนนี้แม่รถรับน้องใบตองแล้วนะคะน้องเกเตอร์สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมไปลูกไปถ่ายรูปกันเนาะแอบผู้ว่าลูกผู้ว่า ไปหรือยังไม่รู้อ่ะ ตองเดินมาจากทางไหนอะแม่ไม่เห็นเลยอะลูก นี่นะคะ
จะไปก่อนเลยหรือเปล่า
ปฏิบัติทุกวันนะคะถึงแม้ว่าวันนี้เรา
ถ่ายรูปกับผู้ว่าเลยตอนนี้นะคะ น้องใบตองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เดินไปถ่ายรูปกับผู้ว่านะคะ เร็ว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  อ่า มาใบตอง ตองเดินมาค่ะลูกมาถ่ายรูปกับท่านแล้ว หนูขออนุญาตเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เด็กก็มาชั้นเล็กก็แยกไปห้องห้องพ่อแม่ก็มารับปัญหาคือไม่มีที่จอดรถ ก็รถจะติดหน่อยนึงนะฮะแล้วก็เหมือนกับ
ครับ ถือเคล็ดเบอร์แปดรอกกตอนุมัติแปดวันก็
ออกได้ครับเป็นมีประตูออกได้
หลังจากนี้ก็
เดี๋ยวท่านสกมี
เป็นหน้าที่ของ
mission ที่จะพาเราไปดู
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณสกครับที่
จำได้ไหมที่เราเคยมาแฟลตดินแดงก่อนที่ เหลือเวลา
ไม่งั้นจะแออัดครับท่าน
อ๋อ
การจราจรด้านหน้าครับ
ได้ครับ
เวลาไปสิบนาทีครับ
โอ้โหมีรถเมล์เข้ามาในซอยด้วยไม่น่าเชื่อเลยร้อยสิบเจ็ด
แล้วโค้งเดี๋ยวการดูโค้งครับโค้งจะรอดไหมเนี่ย
เป็นที่ทาง
นี่รถเมล์คันนี้มาต้อนรับเราเลย
จริงเหรอครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดไงเราเป็นผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดถ้าเราได้เป็นนะ
อ๋อ เป็นแล้ว
เป็นแล้วเหรอ
รับรองครับอาจารย์
อ่าจริงเหรออ๋อไม่รู้
รับ
รับรองแล้วเหรอ
รับรองแล้ว
ข่าวลือป่ะเนี่ย ครับ
ข่าวจริงแล้ว
หนึ่งเจ็ดมารับเราเลยผู้ว่าคนที่สิบเจ็ด ขอบคุณนะครับท่านผอ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาหลังมาเยี่ยมอีกนะครับพวกเรา ขอบคุณนะครับนี่ท่านผู้ช่วยเขตผู้ช่วยสเขตใช่ป่ะ อ่าโอเค
และคุณผู้ชมครับเจ้าตัวยังไม่รู้นะครับว่ากกตรับรองแล้ว
ครับ
นะครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไม่ต้องไม่เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปแล้ว